สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาทดสอบการใส่ซิมเน็ตบน iPad สี่ กันนะครับ มาดูกันว่า iPad สี่ ตอนนี้ยังใช้งานซิมได้อยู่หรือไม่นะครับ ก็รวมไปถึง iPad 3 iPad 2 และ iPad mini 1 ด้วยนะครับ การใช้งานจะได้จริงหรือเปล่านะครับ จะเล่นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ โดยผมจะใช้เน็ตราคา ยี่สิบห้า บาทของ เอ ไอ เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะสมัครให้เพื่อนๆดูเลย กดดอกจัน ห้าร้อย สี่เหลี่ยม แล้วก็กด สาม เหมาเหมาอินเทอร์เน็ต พอมาหน้านี้ยังไม่มีที่เราต้องการให้กดเก้าข้ามถัดไปนะครับ นี่ครับมาแล้วเน็ต ยี่สิบห้า บาท หนึ่งเมก เลขห้า เลือกเลยครับเลขห้า กดเลขหนึ่ง เพื่อตกลงนะครับเสร็จแล้วก็รอข้อความแป๊บหนึ่ง นี่ครับข้อความมาแล้ว ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดซิมมาใส่ใน iPad เลย ข้อเสียของ iPad ก็คือจะสมัครเน็ตเองไม่ได้นะครับ นอกจากเราจะใช้เป็นซิมรายเดือนจ่ายผ่านทางธนาคาร ถ้าใช้เป็นรายวันก็ต้องขยันถอดซิมหน่อยนะครับที่ผมทำให้ดูนี้ครับ เพื่อจะให้ทุกคนรู้ว่าผมใช้เน็ต ยี่สิบห้า บาท หนึ่งเมก จริงๆนะครับ ถ้าใส่ซิมของ iPad จะเป็นแบบไมโครซิม แต่ซิมที่ผมมีเป็นนาโนซิม เดี๋ยวผมต้องไปหาตัวแปลงซิมก่อน นี่ครับผมก็ได้ทำการแปลงซิมให้เป็นไมโครซิมเรียบร้อย ใส่ซิมเข้าไปแล้วก็รอให้ค้นหาสัญญาณสักครู่ นี่ครับสัญญาณขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอปิด Wi-Fi ก่อน แล้วก็เข้าไปเปิดข้อมูลเซลลูล่า ตอนนี้ขึ้น สี่จี แล้วนะครับ มาลองใช้งานกันเลย อันดับแรก YouTube ก่อนเลย เน็ตแค่ หนึ่งเมก จะดู YouTube หนึ่งพันแปดสิบพี ได้ไหม ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ เน็ตแค่ หนึ่งเมก ดู YouTube หนึ่งพันแปดสิบพี สบายๆครับ แต่ถ้าเป็น iPad สี่ ยังจะดูไหวไหมนะครับ นี่ครับ เลือก หนึ่งพันแปดสิบ พี เลย เป็นเน็ต สี่จี นะครับ ไม่ใช่ Wi-Fi ตอนนี้ก็กำลังโหลดอยู่นะ ก็ดูได้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ต่อไปลองแชทไลน์ดูบ้างครับ ตัวแอปไลน์บางที ถ้าเน็ตไม่แรง ส่งข้อความไม่ไป เดี๋ยวเราลองส่งดูว่าจะไปไหมนะครับ ก็ส่งข้อความได้นะ ส่งไปอยู่ เดี๋ยวลอง Facebook อีกอย่างแล้วกันนะครับ ก็โหลดเร็วใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้ช้ามาก แต่ถ้าเน็ตความเร็วเยอะก็จะเร็วกว่านี้อีกนะครับ นี่ครับผมก็แค่ทดสอบให้ดูว่าเน็ตแค่หนึ่งเมกก็เพียงพอที่จะสามารถใช้งานทั่วไปได้แล้วนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่ต้องเตือนเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คือเห็น iPad ที่ใส่ซิมได้ราคาถูก ต้องดูให้ดีนะครับ ส่วนมากเครื่องจะถูกบายพาส Wi-Fi มา บางคนซื้อมาแล้วใช้งานใส่ซิมไม่ได้ ต้องดูให้ดีๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ